ว้าว วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดค่ะ คือวันศุกร์ที่ 12 ธันวา68 ค่ะ Good morning everybody. Today is a good day for start the new fence. Buy me a coffee, link is in description. Thank you for your generosity. Welcome everyone. นี่ค่ะ ลุงจอนกับลุงเหลิม ช่วยกันติดตั้งทำรั้วใหม่ค่ะ เมื่อเช้านี้ลุงเหลิมมาทำงานตอน 8 นาฬิกา ก็รื้อรั้วเก่าออกค่ะ ใช้ขวานตอกออกรื้อออกหมดเลยค่ะ แล้วก็ลุงจอนก็ให้ทาสีตรงขอบตรงเฟรมนะคะ แล้วเราก็ช่วยกันเอาเมทัลชีทซึ่งซื้อมาด้วยเราได้กะวัดอะไรเรียบร้อยแบบตรงเป๊ะไว้แล้วค่ะ เมื่อวันก่อนที่เราไปซื้อที่ร้านนะคะ เราวัดให้เขาทราบว่าสูง 150 เซนแล้วก็กว้างอยู่ 4.7 เซน 400 4.4 เมตรกับ 4.7 อะค่ะ 4 เมตรอะค่ะ นั่นค่ะลุงจรยังมีความเชี่ยวชาญในงานนี้เหมือนเดิมค่ะ ตอนที่สุภลักษณ์ไปอยู่ออสเตรเลียกับลุงจรสุภลักษณ์ก็มีประสบการณ์ทำงานเกี่ยวกับ roofing company แบบนี้แหละค่ะ ก็มี metal sheet มี gutter guard ค่ะ นี่ค่ะ ยังไม่ลืมค่ะ เพราะเรามีความชำนาญมีประสบการณ์มามากล้นค่ะทุกท่านลุงเหลิมก็เริ่มมีประสบการณ์ค่ะ เห็นนั่งทาสีอยู่แวบๆนะคะ นี่ค่ะ ทั้งหมดมันมีอยู่ 6 แผ่นค่ะ ทางโรงงานเขาคำนวณมาให้ถูกต้องค่ะทุกท่านไม่เหลือเศษอะไรเลยค่ะ ลงตัวเป๊ะเลยค่ะ นี่ค่ะลุงเหลิมก็ทาสีไปลุงจรก็ติดตั้งไปสุภลักษณ์ก็มาช่วยด้วยค่ะ เป็นพลังมดค่ะทุกท่าน นี่ค่ะลุงจรกำลังคิดว่าจะทำยังไงต่อ แล้วลุงเหลิมก็ขอให้ฉันช่วยได้ไหมลุงเหลิมบอกว่าลุงเหลิมอยากจะแสดงฝีมือก็บอกว่าตัวเองต่ำเอาไม่ถึงข้างบนต้องเป็นลุงจรลุงจรสูง ลุงจรก็มีกำลังกว่า นั่นค่ะเลยติดตลกค่ะ นี่ค่ะนี่คือลุงเหลิมค่ะ Let me help you ขอให้ผมช่วยคุณนะครับ ปรากฏว่าก็ได้สำเร็จอยู่ค่ะ แล้วพอจุดข้างล่างนะก็ลุงเหลิมช่วยทำค่ะทุกท่าน สุภลักษณ์ก็ช่วยหยิบเครื่องไม้เครื่องมือเล็กๆน้อยๆค่ะ วันนี้ก็สนุกค่ะทำงานอยู่เริ่มต้นเมื่อตอน 8 นาฬิกาตอนเช้า เสร็จเอาเวลา 11 นาฬิกาค่ะทุกท่าน 3 ชั่วโมงค่ะ ฝากคลิปวันนี้ไหมชมนะคะ งานนี้เป็นงานที่ทำคนเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องมีเพื่อนทำค่ะ ขอบคุณลุงเหลิมมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณท่านที่เข้ามาชมด้วยค่ะ Thank you for come to visit to watching. If you like, please subscribe. See you.